จัดพลเท้าพลมา เตรียมมาเป็นหมู่ยกไปพร้อมปู
จึ
ลั่นกอง ให้โลกโลกา ได้กึกก้อง ตามคำสนอง พ่อนั้น ได้ฟัง กระแสปราศัย จะยกทัพใหญ่ ไปขยี้ จะลุกจะไล่ ไปป่าไพรี ให้มันมองสีโศกสาร
เราจะถล่ม ให้รุ่มคลื่น เราแรงดังคลื่นใต้น้ำจะนำทัพใหญ่ หมายขยำมันต้องเพลียงพล้ำถูกพลาน
ฟังคำท้าไทยให้บุกไปทับทองเข้าสู่ยังรอมพิธี ขยับทับใหญ่กูจะไปขยี้ตามคำบ่งชี้พ่อฉัน
พวกมันต้องพับแล้วดับพลายพรางสั่ง ทัพใหญ่ ทะยาน
เชิญพระเจ้า
ลั่นกองรบ
เชิญเสด็จพุทธเจ้า
เราขอย้อนกล่าวมาทางด้านณพื้นแผ่นดินโรมพิธีครับท่านผู้ชม ขุนพลเอกณพื้นแผ่นดิน คือหัวหมู่ควัน รับบทบาทโดยพระเอกผู้นำทีมงานครับเจ้าของฉายาริเกบินได้ น้องนายเคียงฟ้าสี่พี่น้อง ติดตามไปด้วยนางเอกน้องเฟิร์นดวงพรครับ ราชธิดาจิตรา
รออยู่ตรงนั้นก่อนได้ไหม ตรงที่ใครๆเขาคอยไม้ตา ตรงที่หัวใจ ที่ยังไม่กล้า มายืนสบตา
ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับต้อนรับ
กับหัวใจเธอ ผู้ชายพื้นพื้นยืนข้างถนน เป็นคนเก้อเกลือ ถูกใบสั่งฟ้าจับมา เจอ กับตัวเธอที่ดีพร้อมกว่า
หุ่นไม่สวยทำงานไม่สูง เป็นสาวลูกทุ่งตามฉันเหลือเกินแอบรักคน ดีมาตั้งนานนานหวั่นใจเหลือเกินยามเธอมองมา
แต่งตัวเหมือนบัวผันมาก
กลัวไม่เห็นความดี หรือมีความจนมาคอยบังหน้า จึงตั้งเส้นชัยกับหัวใจว่า จะสร้างตัวมาเพื่อยืนข้างเธอ
ไม่เอา
ขอจองคนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ คนที่อยู่ไกลจะสู้ให้เจอ
ในในชาตินี้เกิดมาทั้งทีก็ได้รักเธอจะเศร้าสวยมีกันเสมอ วันที่ใจเธอ มอบหวังให้ว่า
อย่าเพิ่งรักใครก่อนได้ไหม ถ้าคนที่ใช่ยังหาไม่เจอ ขอเวลานอกบอกหัวใจเธอ ให้พี่ได้เจอคำว่าโอกาส
ไม่แน่ไม่ได้ ตั้งไม่คุยมีทั้งปีทั้งชาติ
ถ้าหากว่าน้องไม่คงไม่ขัด พี่แค่อยากนัดกินข้าวสักครั้ง
หลายครั้งก็ได้
ได้ใช่ไหม
เฮ้ย
เอ้ยนี่บ้านอีหน่องเขาขายชุดมือสองวะเนี่ย
นี่เขาเต้นหรือบัตรเนี่ย
นี่ถ้าแดนเซอร์รุ่นนี้กูไม่ดูคนหนึ่งนะ อะชาชาชา
ฉันรักคนยิ้มแป้น
ฮิฮิ
อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ในยิ้มของคุณงามยิ่ง มันมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ
ชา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 
ฉันรักรอยยิ้มนั้น อกยิ้มตาลงามงามใคร ด้วยเห็นคุณยิ้มมาให้งามบาดใจยาวยวน
ยามยิ้มกระจิมกระจุมรักยิ้มจนแก้มบุ้มทั่วในใจพะวง ยามนอนก็หลับไม่ลง ยามนอนก็หลับไม่ลงภาพนวลอนงมายิ้มแป้นหลอกล้อ
อะชาชาชา
ฉันรักคนยิ้มแม่ ฝากใจแทนเอาไว้นอนแนบหนุนกายอ่อนอ่อนได้หลับนอนหนาวรอแต่ลูกเอ๋ย
Happy Valentine นะ
ไปลูกมา
ฉันรักคนยิ้มเป็น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่งแต่มีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ
เฮ้ย ไอ้ชาชาชา
รักรอยยิ้มนั้น อกตื้นตันงามเหลือใครด้วยเห็นคุณยิ้มมาให้ กลับมาใจเย้ายวนลุ่มหลง
ยามยิ้มกระจิ้มกระจุมรักยิ้มจนแก้มบุ้มชวนให้ใจผู้วง ยามนอนก็หลับไม่ลง ยามนอนก็หลับไม่ลง ภาพนวลอนงมายิ้มเป็นหลอกล้อ
ชาชาเฮ้
รักรอยยิ้มนั้น ฝากใส่แขนเอาไว้นอนแนบหนุนอากาศวันอ่อนจะได้นับน้อง หนาวร้อนเป็นสุขเออ
ชุดหมดแล้วใส่ผ้าเช็ดตัวแล้วอีเวน กูบอกแล้วอย่าเปลี่ยนเยอะ
หมดตั้งแต่ฉากแรกเลยอ่ะ
มึงให้มือทำไมเนี่ย
วันนี้คนดูหนาตาซะเหลือเกิน แม่จ๋าที่ยืนอยู่ เอาเก้าอี้มานั่งดูได้ไหมจ๊ะ
ชื่นใจจริง หญิงจ๋า ยอดรักแก้วตาของพี่ จะรักเจ้าแน่ ใช่แค่นี้ เจ้าอยากมองสีสับสน
ถ้าหากว่าน้องตายไป จะตามไปใหม่ พี่จ๋า
จะชาตินี้ หรือชาติหน้า ที่จักฟันฝ่า ดันดน
ถ้าหากน้องเกิดเป็นนก
พี่จัก พอพก เป็นไม้
ถ้าหากน้องเกิดเป็นไม้
พี่จะตามไป เป็นผล
ถ้าน้องไปเกิดเป็น
พี่จะขอตามเป็นปลา
ถ้าหากน้องเกิดเป็นฟ้า
พี่จะฟันฝ่าเป็นฝน
ถ้าน้องเกิดเป็นมโนราเราจะ
จะตามไปเป็นพระสุทน
นึกว่าอยู่กันสองคนหรือไงเนี่ย
ไปสวยๆงามๆเสร็จแล้วไปนั่งรอก่อน
เหรอ
มา ถึงเวลากูต้องจัดการท้าวเวสสุวรรณแล้วล่ะ
ไม่ใช่
ไหนอ่ะ
อีหน่อง นี่เขามีแต่ยิ่งดึกยิ่งสกปรกอีเหี้ยนี่สกปรกแต่ขึ้นลงลิเกเลยเหรอ
ทำไมชุดนี้สกปรกเหรอ
นี่
กูถอดก็ได้
พี่จะด่าอะไรเขาพี่เกรงใจเขาด้วย
ทำไมอ่ะ
เขาไปไหนมาไหนเขาพาพ่อเขามาด้วยตลอดนะไหน
ใครวะ
นั่นไงอยู่บนหัวเขานะพ่อเขาน่ะ
นี่อีเวนไม่ใช่กระดูกกระดูกกอดกระดูก
ไม่ใช่กระดอกกระดอกพ่อมึงสิ
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วเย็ดชิบหาย
แหมเห็นอย่างนี้ก็ทำเป็นนินทา
ทำไม
โอ้โห
อุ้ยพี่น้องพี่น้องใส่เหอะพี่น้องใส่เหมือนเดิม กูจะอ้วก
ไม่เซ็กซี่มึงเลยเหรอ
เซ็กซี่เฮียอะไรเยี่ยวไก่กับกูอีกมึงอ่ะ
ปากดีเขาใส่สีฟ้าก็ต้องให้มันเทียมเทียมสีเข้าไปหน่อย
เชิญทางนี้หน่อยครับ
มือคนนี้มันเกิดอะไรคือ
กูจะขยงมันดีไหมวะ เชิญเชิญอย่างนี้หน่อย
ไอ้
คุณครับ เอ่อคุณ มึงกลับไปซะไป ไปซะ ไปซะ
ผู้หญิงมันก็ต้องเขิน
อีหน่องมึงไปทำหน้าที่ไหนมาเดี๋ยวกูถามจริง
ทำไมเหมือนอ้ำเหรอ
อ้ำเฮียอะไรยังก็ผี
ยังไม่ถึงฉาก
อ๋อเอางี้เชิญเชิญอย่างนี้หน่อยจ้ะสวัสดีครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรจ๊ะ
ถังเลย
นี่ถ้าไม่ถ้ามันรำคาญมากก็
เออม้วนๆไปเก็บเก็บไป
พันไม่ต้องเฮียอะไรอ่ะ
ชิบหาย
โอ้
เออกราบ
ย
โอ้ยเอาไปเอาไปเก็บข้างในไป
กราบ
โอ้ย
กอดพ่อมัน
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ ไม่ฉันถามว่าเธอชื่ออะไร
ชื่อฉันนะชื่อเอ๊ะเอ๊ะ
ชื่อแอะแอะ
อืม
ชื่อคล้องกับพี่เลย
พี่ชื่ออะไร
ชื่อคล้องกัน
มึงชื่ออะไรนะ
กู กูว่ากูเรียกยากแล้วนะ
เอางี้เรามาร้องเพลงคู่กันสักเพลงไหม
จะดีเหรอ
คือพี่ตั้งใจจะเกี้ยว
ถ้าน้องเกิดไปเป็นหมา
ไปเกิดใหม่ซะไป ไป
เอาแบบน้องนายกับน้องเฟิร์นแล้วไง
ไปเกิดใหม่ซะอีน้องมึงใช้แป้งอะไรผัดหน้าขึ้นเป็นเส้นขนาดนั้นหรือ
เขาแก่
ตีนกาบ้าเหรอเขาเรียกเส้นเลือดฉุดเออเขาเรียกสูบฉีด
อ๋อสูบฉีด
อ้าว
เอางี้ร้องเพลงคู่กับพี่สักเพลงดีกว่า
ได้เลยอ่ะ
มึงให้กูเกลียดแต่หน้าเลยอย่าให้เกลียดเสียงด้วยเลยโจ้
ครับ
กำกับแล้วหน้าให้หน่อยขอเป็นสิบหกปีแห่งความหลัง
สิบหกปีแห่งความหลัง
จัดการให้พี่หน่อยน้อง
เดี๋ยวจัดให้แล้วได้ครับเดี๋ยวตามมือผมเลยนะครับ
มา